ไก่ในตำนาน ที่เชื่อกันว่าหมาน และมีความอดทนสูง มีอะไรบ้าง มาดูกัน โดยอ.ชัย ไผ่ตัน นำมาเล่าเรื่อง ในอดีต โปรดแสดงความคิดเห็นถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เรื่องความเชื่อในอดีตว่าไก่มีลักษณะใดมีหมาน และมีความอดทนสูง มีลูกไม้เด็ดๆ ที่คนสมัยก่อน ชอบคัดสรร เลือกหา นำมาเลี้ยงกันนะครับ แต่มาปัจจุบันไก่ถูกผสมข้ามสายพันธุ์มาตลอด ไก่ในตำนานอาจจะสูญหายไป หรือเหลืออยู่ คงไม่มากนักนะครับ เรามาดูความเชื่อในอดีตกันครับ ว่าไก่หมาน และมีใจอดทน มีลูกไม้เด็ดๆมีอะไรบ้างครับ ตามมาดูเลยครับ หงอนพับขวา พญาไก่ ในความเชื่อสมัยก่อน นะเขาเชื่อนะครับพับขวามีชัยนะครับเรียกว่าพญาไก่ครับ กลางหัวมีจุดหนังไม่มีขนขึ้นเรียกว่าไก่มีจุดไขหัว คนโบราณเชื่อว่ามีน้ำจิตน้ำทนดีมากครับ หากันเยอะมากเลยครับในอดีตครับ ไก่ยืนกำนิ้วหรือยืนขาเดียว เป็นไก่ที่คนโบราณก็ชอบหาเหมือนกันนะครับเป็นไก่หมานนะครับ ไก่ที่มี เล็บดำทุกเล็บ ยกเว้น ปลายเล็บตรงกลางสีขาว เรียกว่ากาคาบไข่ นะฮะชอบจังครับมีคนชอบมากเลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคนโบราณชอบจังนะครับ เสือซ่อนเล็บนะ เป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ในช่องมีบอกครับ แล้วก็กากบาทฟ้าผ่าเป็นเกล็ดแตกที่ยาวติดต่อกันสามเกล็ดสี่เกล็ดดีมากเลยนะฮะ คนโบราณเนี่ยชอบชอบนะครับ แล้วก็จะมีเกล็ดมังกร นะครับเกล็ดมังกรหมายถึงเกล็ดจระเข้ขบฟันนะครับพอได้อายุจะเผยอนะ เป็นที่น่าเกรงขามคนโบราณก็ชอบเช่นกันครับ แล้วเกล็ดพญาครุฑหมายถึงเกล็ดสามแถวนะครับ นะคนโบราณก็เลือกเหมือนกันนะ ฮะมีหมานมีเด็ดเด็ด ให้เห็นอยู่ประจำครับ เกล็ดปัทโยไร้พ่ายหมายถึงเกล็ดสองแถวปัดตลอดและเกล็ดทุกเด็กเกล็ดไม่มีเหน็บไม่มีอะไรทั้งสิ้น ปลอดหมดเลยนะครับไม่มีแตกอะไรเรียกว่าปัทโยไร้พ่ายครับ เกล็ดขุนแผนสะกดทับนะครับคือแตกตรงข้อนิ้วกลางนะ คนโบราณก็ชอบเช่นกันครับ เลือกหามานะครับ เกล็ดบัวฝังเข็มนะครับ นะอยู่ตำแหน่งท่าหน้าเดือยดีที่สุดเลยนะครับ คนโบราณก็สรรหามามาเลี้ยงนะครับ ครับคือความเชื่อนะฮะเกล็ดที่แตกปลายนิ้วก้อยนะครับเรียกว่าเกล็ดชัยบาดาลแตกหมดเลยนะครับ อันนี้ชอบนะฮะคนโบราณชอบมากเลยครับ เกล็ดจักรนารายณ์หมายถึงเกล็ดแตกหรือเหน็บ ทุกนิ้วนะครับไม่ว่าอยู่ตำแหน่งใด นะครับ ก็หามาเช่นกันนะครับสรรหาเลยนะครับ เกล็ดไพลีพินาศคือเกล็ดแตกปลายนิ้วทุกนิ้วติดกับเล็บนะฮะ เรียกว่าเกล็ดจากนารายณ์นะฮะแต่ว่าแตกทุกเล็บเรียกว่า ไพลีพินาศนะครับ เกล็ดมหาอุดนะครับคือติดกับ ตรงนิ้วกลางนะฮะขึ้นมาสามเกล็ด นะเป็นเกล็ดพันลำเรียกว่ามหาอุดนะครับ จิตใจอดทนครับ เกล็ดพันลำ มีเดือย คนโบราณบอกว่า หายากมาก เกล็ดแบบนี้เขาเรียกว่าเกล็ดหมานนะครับสามารถพลิกสถานการณ์ได้นะครับเกล็ดพันลำที่มีเดือยนะครับ เกล็ดหนุมานนั่งแท่นนะครับเป็นเกล็ดที่อยู่ใต้ข้อพับขา เป็นเกล็ดพันลำติดต่อกัน สองสาม เกล็ดนะครับ จิตใจเหนียวแน่นดีครับ เกล็ดกำไลขนปกนะฮะ คือเกล็ดพันลำที่อยู่ติดกับข้อพับหนึ่งเกล็ด นะลองอนุมานนั่งแท่นนะครับ เกล็ดหมานเหมือนกันครับ เกล็ดกำไลรัดเดือยนะครับคนโบราณชอบมากเลยนะฮะกำไลรัดเดือยมีหมานมีเด็ดเด็ดให้เห็นนะครับ เกล็ดประทัดช้างนะคือเกล็ดเม็ดที่เรียงลงมาเฉียงๆนะจากเดือยลงมาข้างล่างถ้าเป็นสองข้างยิ่งดีนะครับ นะมีเด็ดๆให้เห็นนะครับ เกล็ดจักรเพชรล้อมเดือยนะครับ ตรงเดือยหรือเกล็ดพวงมาลัยก็ได้นะฮะที่ล้อมหมดเลยนะฮะ เขาว่าเดือยนี้มีเด็ดๆให้เห็นนะครับ เกล็ดนิ้วเล็บปูนะครับ หายากมากเลยนะฮะคนโบราณก็หานำมาเลี้ยงนะครับ นะชื่นชอบสมัยก่อนนะครับ เกล็ดราหูอมจันทร์นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ถ้าเห็นนี่นำมาเลี้ยงเลยครับ มีเด็ดๆนะครับมีหมานด้วยนะครับ เกล็ดเต๋าคือเกล็ดหมานนะครับอยู่ข้างล่าง กับบัวหลังนะครับเป็นจุดๆนะครับ นะ เป็นเกล็ดหมานมากเลยนะครับ พลิกชีวิตได้ด้วยนะครับ เกล็ดสังวาลเพชรนะครับจะเป็นเม็ด เลาะเรียงลงมาข้างล่างจากบัวหลังนะครับเป็นสีเดียวกันเป็นเกล็ดเปลือกมีความหมานอย่างมากเลยนะครับหากันเยอะครับ เกล็ดเดิมพันสูงสมัยก่อนนี่ นะจะคัดไก่ทั้งทีต้องหาเกล็ดเดิมพันนะต้องถึงเดือยเท่านั้นถ้าต่ำกว่าเดือยไม่เล่นกันยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ บัวหลังมหาอุดหมายถึงว่า เกล็ดบัวหลังข้างบนคว่ำข้างล่างหงายประกบกันเรียกว่ามหาอุดนะครับเงินทองไม่รั่วไหลนะครับ เกล็ดใต้นิ้วหรือใต้อุ้ง นะหรือสีเหยียบแก้วนะครับอันนี้สุดยอดเลยนะครับเป็นหมานมากๆนะครับพลิกเกมได้นะครับ เกล็ดมังกรคาบแก้วหมายถึงเกล็ดที่ซ่อนอยู่ ตรงใต้เกล็ดใหญ่ๆนะครับ นะเรียกว่าเกล็ดมังกรคาบแก้วที่ว่าไม่เกี่ยวกับเหน็บนะครับ ครับเปิดใต้ปีกมานะครับแล้วมีขาวๆนะฮะรอบตรงใต้ปีกนะครับ ขาวๆแต้มข้าง ข้างบนปีกนะครับ นะฮะเรียกว่า ปีกมังกรคาบแก้วนะฮะมีหมานครับ ปากมังกรคาบแก้วหมายถึงปากดำแล้วก็ปลายปลายปากนี่ ขาวจั๊วหรือขาวอมเหลืองนะครับเขาเรียกว่าปากมังกรคาบแก้วครับ เดือยมังกรคาบแก้วหมายถึงเดือยดำแล้วมีปลายปลายเดือยนี่ สีขาวอมเหลืองนะ มีหมานครับแน่นอนเลยนะครับ เกล็ดสร้อยสังวาลและสังวาลเพชรต่างๆนะครับอยู่ในบันทึกอยู่ในช่องอ.ชัย ไผ่ตันนะครับ มีบ่งบอกอะไรนี่เข้าไปศึกษาดูได้อีกนะครับ เกล็ดแข้งนก หรือแข้งนกเอี้ยง นกปากใหญ่ไก่แข้งเล็กนะครับเป็นคำโบราณชอบมากเลยฮะเขาบอกว่าแข้งเล็ก เป็นไก่จัดนะครับ แข้งปุกปุยหมายถึงว่ามีขนอยู่ในร่องง่ามนิ้วนะครับ เป็นไก่หมานมากเลยนะครับ พลิกเกมได้เช่นกันครับ เกล็ดเหน็บเอกาหมายถึงว่าเหน็บยาวเลยตรงกลางสองแข้ง นะครับ ยาวลงมาหรือเหน็บฟ้าผ่าก็ได้นะฮะ นะอัศจรรย์เลยนะครับเกล็ดแบบนี้นะครับ ถุงเงินโชควาสนานะฮะคือ หมอนนุนเดือยนะครับ ใครมีไก่แบบนี้คือไก่โชคลาภหมาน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 นะครับ เกล็ดดาว งูจงอางนะครับ จะอยู่ตรงถ้าอยู่ตรงแถวหน้าเดือยจะเหมาะนะฮะ มีลำเด็ดๆให้เห็นนะคนโบราณชอบมากเลยนะครับ ขนบัวใต้หางนะบัวพนมสุดยอดเลยนะครับคนโบราณชอบนะครับ เพราะว่าไก่เดินยาวได้นะฮะมีเด็ดๆให้เห็นนะครับ จักเพชรรอบขอบตานะฮะขอบตานี่มีเม็ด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 รอบนะฮะมีความอดทนสูงนะครับ คัดสรรจังนะฮะคนโบราณชอบนำมาเลี้ยงนะครับ ดวงตาพระอาทิตย์ทรงกฎหรือไก่ตาสามวงนะครับ เป็นไก่ที่มีหมานนะฮะมีพลิกล็อกได้นะครับ หางเต่าที่งอกใต้โคน หาง เป็นไก่หมานในตำนานเลยนะครับล่ำลือเลยครับใครมีนี่หมานมากถึงจะเป็นรองรองได้แต่ก็หมานนะครับ ขนสร้อยสังวานรอบตัว เป็นไก่หมาน นะครับ คนเฒ่าคนแก่นะชอบหานะรอบตัวยิ่งดีนะครับเป็นไก่หมานหมานนะครับ ขนปีกในหลุมผีนะครับเป็นไก่มหัศจรรย์นะครับ แมวเก้าชีวิตเลยนะครับมีพลิกล็อกมีหมานหมานนะครับ ไก่หางกวัก กวักเงินกวักทองนะครับถึงจะเป็นรองได้ แต่ก็ไม่เสียหายนะครับ มีหมานเช่นกันครับ เล็บอินทรีย์ที่ปลายปีกนะครับถ้ายาวแหลมแข็งแรง นะคนโบราณชอบนะครับ มีหมานนะครับที่เห็นเห็นนะหมานแน่นอนครับ คนโบราณถือมากเลยนะฮะเกล็ดไฟต้องมีนะครับ ต้องถึงเดือยนะครับเลยเดือยยิ่งดีนะครับ หัวจุกคางเขาชิดหู นะเป็นยอดขุนพลนะครับไก่ในตำนานนะครับหายากมากเลยนะครับ มีหมานมีเด็ดๆเลยนะครับ ไก่โป่งฟ้าในตำนานหงอนรูทะลุปากสามารถหายใจได้ตรงรูที่หงอนนะครับเป็นไก่ที่แรงดี อดทนสูง มีหมานนะครับ เล็บกลับ ไก่ที่มีเล็บกลับขึ้นข้างบนนะฮะข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ แน่นอนเลยนะครับมีสิ่งตื่นตาตื่นใจให้เห็นนะครับน่าเหลือเชื่อนะครับ มีหมานนะครับ และคนโบราณก็ชอบ ไก่ตาปลาหมอนะครับเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะใสๆนะครับ เขาบอกว่ามีความอดทนสูงนะครับ ฉลาดหลักแหลมนะครับ แล้วก็หนีไม่พ้นฮะตาเป็นรูปหยดน้ำนะแหลมๆปลายตาแหลมๆนะมีความอดทนสูง ก่อนอื่นเขาคัดก็ไว้ก่อนเลยนะฮะไก่ที่มีตาแบบนี้นะครับ ไก่ตาสามวง คนโบราณเชื่อว่า มีความอดทนสูง แล้วก็มีสิ่งมหัศจรรย์ในตัว นะครับ หมานแน่นอนครับ ไก่ที่มีร่องเพดานชิดเชื่อว่าแรงดีไม่มีหมด นะครับยืนระยะยาวได้นะครับเป็นไก่ หมาน นะครับ พลิกสถานการณ์ได้ ไก่ที่มีปากชักล่องน้ำ นะทรงพลังแข็งแกร่งนะคนโบราณนี่จะผสมเหล่าทั้งทีเพาะลูกทั้งทีต้องหาแนวที่มีปากชักล่องเขาเชื่อกันว่า ทรงพลังแข็งแรงดีครับ นอกจากที่กล่าวมาแล้วยังมีเสียงขันสี่พยางค์คำลงท้ายกระชากหรือลากเสียงต่างก็บ่งบอกความหมายเรื่องจิตใจและมีความหมายมีเด็ดๆเช่นกันนะครับ มีหมานนะครับมีแบบพลิกสถานการณ์ได้ไก่ประเภทนี้นะครับ ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องของผมนะครับ แล้วนำความรู้ ไปบอกต่อสืบต่อไปต่อยอดนะครับ เป็นความเชื่อของคนรุ่นเก่านะครับ นะครับ สมัยนี้เขา ผสมหลายสายพันธุ์แล้วไขว้ไปไขว้มานะครับ อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สืบสานตำราเป็นตำราเก่าแก่ไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ